ไปที่ศรีสะเกษต่อนะคะ วุฒิสภาค่ะเพิ่นติดตามผลสัมฤทธิ์การพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐนะคะและกับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ในประเด็นการบริหารประชาชน ในประเด็นการบริการประชาชน และประสิทธิภาพภาครัฐ ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่ห้องประชุมศรีพฤกษ์เทศสวนนะคะสันหาศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษค่ะพลเอกชูศักดิ์เมฆสุวรรณประธานคณะกรรมการ ประธานคณะกรรมาธิการติดตามและเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ วุฒิสภาพร้อมคณะนะคะเพิ่นได้ติดตามความคืบหน้าการบริการประชาชนและประสิทธิภาพของภาครัฐค่ะ โดยมีนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและหัวหน้าส่วนราชการค่ะร่วมให้การต้อนรับพร้อมกับนำเสนอความคืบหน้าและปัญหาอุปสรรคของจังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดแผนงานโครงการโดยเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะคะ สอดรับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 และนโยบายของรัฐ ซึ่งได้บูรณาการทุกภาคส่วนในพื้นที่ที่ใส่งบประมาณที่ประสานสอดคล้องในทิศทางเดียวกัน โดยปีงบประมาณ 2566 นะคะ ได้มุ่งส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อแบบครบวงจรนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ งบประมาณอยู่ที่ 2,192,700 บาท ซึ่งเป็นงบทางจังหวัดนะคะ เนื่องจากมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อสูงถึง 78,676 ครัวเรือน จำนวนโคเนื้อ 383,722 โตวเป็นอันดับที่ 5 ของประเทศค่ะ ด้านการพัฒนาส่งเสริมสุขภาวะของประชาชนในทุกกลุ่มวัยนะคะ ได้จัดทำโครงการมหัศจรรย์ 1,000 วันแรกแห่งชีวิต รอมรั่ว รอมลัก รอมรั่ว รอมลัก อุ่นไอรัก สายใยสื่อสาร เด็กไทยพัฒนาการสมวัย IQ ดีช่วงที่ 2 เพื่อการเสริมสร้างด้านสติปัญญา ด้านอารมณ์ ด้านวินัยเชิงบวกนะคะ งบประมาณอยู่ที่ 3,067,800 บาท เป็นงบกลุ่มจังหวัดนะคะ จากการบูรณาการทุกภาคีทำให้มูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดหรือว่า GPP เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อยู่ในลำดับที่ 2 ของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ลำดับที่ 8 นะคะของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นลำดับที่ 38 ของประเทศ สำหรับปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการตามพระราชกฤษฎีกานะคะว่าด้วยเรื่องของการบริหารจัดการเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ ปี 2565 ก็พบว่าบุคลากรขาดความรู้ ขาดความเข้าใจในเรื่องของการโอนทรัพย์สิน และระบบมีความซับซ้อน อีกทั้งบางมาตรการนะคะยังขาดความชัดเจนในเรื่องของการปฏิบัติ จึงเสนอควรมีระเบียบหนังสือสั่งการหรือแนวทางปฏิบัติ ให้จังหวัด กลุ่มจังหวัด และหน่วยงานในพื้นที่ดำเนินการให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ